สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Penthouse เช่นเคยนะคะ อ้อมมีบ้านหลังใหม่เข้ามานำเสนอค่ะ เป็นบ้านที่รีโนเวทเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้าน KC รามอินทรา 3 ค่ะ ตั้งอยู่ถนนหทัยราษฎร์ 39 นะคะ ซึ่งอยู่ในถนนเมนของหมู่บ้านเลยให้ดูทางฝั่งนี้ ก็คือรถสามารถสวนกันได้สบายๆเลยนะคะ ทางไม่ได้แคบมากจนเกินไปค่ะ ก็เราเข้ามาดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าอ้อมทำอะไรไว้ให้บ้าง ประตูนี้นะคะ อ้อมก็ทำการเปลี่ยนใหม่เนาะให้เป็น รั้วเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้เหล็กฉีกในการตกแต่งค่ะ เพื่อให้ บ้านดูโปร่งโล่งขึ้นเนาะ แล้วก็ทำการปูกระเบื้องโรงรถให้ใหม่นะคะ เลือกใช้ลายที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆครีมๆให้เข้ากับความเป็นมินิมอลมูจิ clean clean นะคะ แล้วก็หลังคาโรงรถเนี่ยอ้อมก็เปลี่ยนตัวหลังคาให้ใหม่เนาะ แล้วก็ตกแต่งหลังคาโครงเหล็กให้อีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่ง หลังคานี้อ้อมใช้เป็นหลังคา PU foam นะคะ ก็เป็นเมทัลชีตผสมกับ PU foam เนาะ เพื่อให้มีน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็มีรางน้ำอยู่ด้านหน้าบ้านให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถเข้ามาจอดรถในบ้านได้ 1 คันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตรงนี้อ้อมก็ ในของเดิมของโครงการ KC เนี่ย เขาจะมีชั้นแยกอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็จัดตรงนี้ให้เป็นโซนนั่งเล่นได้ค่ะสำหรับใครที่จะติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ ก็มีโซนที่เตรียมรอไว้ให้ตรงนี้แล้วค่ะ สองด้านข้างตกแต่งด้วยฝ้าเซาะร่องค่ะ แล้วก็ทาด้วยสีขาวเนาะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวขึ้นมาค่ะ ตรงนี้อ้อมเปลี่ยนหน้าต่างกับประตูเนี่ยเป็นอลูมิเนียมให้แล้วเรียบร้อย เปลี่ยนใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะ อ้อมทำการเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะคะ ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยเนาะ ซึ่งกระเบื้องที่อ้อมเลือกเนี่ยเป็นลายไม้สีอ่อนนะคะ ก็คือจะให้ดูมีความคลีนคลีนมากขึ้น ตัดกับผนังสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดบัวด้วยสีน้ำตาลค่ะ เวลาเราตกแต่งบ้านเนี่ยมันจะ create ได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนตรงนี้ลืมบอกไปว่ามีเหล็กดัดตรงหน้าต่างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือถ้าหลังไหนเนี่ยมีเหล็กดัดอยู่แล้วเดี๋ยวอ้อมจะเก็บเหล็กดัดไว้ให้เนาะ จะได้ไม่ต้อง ไปทำใหม่ขึ้นมาค่ะ ฝ้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตรงนี้เลย ด้วยความที่ KC เนี่ยคานเขาจะค่อนข้างเยอะเนาะ เราจะทำหลุมได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ โซนนี้สามารถทำได้อ้อมก็จัดมาให้แล้วค่ะ แล้วก็มีไฟซ่อนให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มความโมเดิร์นขึ้นมานิดนึงค่ะ มาต่อกันเลย ในส่วนบ้านเนี่ยเราจะต้องมีห้องเก็บของเสมอเนาะ แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ถ้าในของเดิมเนี่ยเขาจะไม่ได้มีกระเบื้องให้นะ อ้อมก็ปูกระเบื้องในห้องเก็บของไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาทำความสะอาดจะได้ง่ายค่ะ ต่อมาด้านหลังค่ะ ของเดิมเนี่ย เขาจะไม่มีครัวเนาะตัวบ้านจะอยู่ถึงแค่ตรงนี้ อ้อมก็ทำการเอาประตูตรงนี้ออกหน้าต่างตรงนี้ออกแล้วทุบให้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้ค่ะ อันนี้เราก็สามารถเป็นที่นั่งทานข้าวอะไรได้สบายๆเลยนะคะ ถ้าใครมี ครอบครัวอยู่กันคนสองคนเนี่ยเราก็สามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าครอบครัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นโซนด้านหน้าที่เป็นโซนรับประทานอาหาร อันนี้ก็เป็นโซนแบบ นั่งกินอะไรเบาๆนั่นเองค่ะ ด้านหลังตรงนี้ต่อเติมครัวออกมาไว้ให้นะคะทำเคาน์เตอร์ ครัวให้แล้วเรียบร้อยเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะคะ ก็จะมีความคงทนแข็งแรงมากแน่นอนค่ะ แถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะ มีเครื่องซักผ้าเนาะอยากซักผ้าในบ้านเนี่ยก็อ้อมเตรียมโซนนี้ไว้ให้แล้วด้วย ซึ่งผนังนี้อ้อมก็แบ่งโซนเพื่อให้เราทำความสะอาดง่ายนะคะ อ้อมก็ ต่อให้จนถึงสุดฝ้าเลยนะคะ ผนังนี้เวลาน้ำมันกระเด็นเนี่ยเราจะได้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นค่ะ ถัดมาห้องน้ำด้านล่างนะคะ ห้องน้ำด้านล่างนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้น กระเบื้องผนัง หน้าต่างระบายอากาศนะคะ ชักโครกสุขภัณฑ์อะไรฝักบัวตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ขึ้นมาดูด้านบนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะบันไดเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาเป็น หรือเป็นกระเบื้องให้และเป็นโครงปูนทั้งหมดอ้อมก็เลยเปลี่ยนเป็นกระเบื้องให้หมดเลย ด้านบนนะคะก็คือมีโถงบันไดที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากในโซนถนนเมนของ KC เนี่ยเขาจะมีพื้นที่บริเวณตรงนี้ ค่อนข้างเยอะนิดนึง เราสามารถวางของมาตกแต่งได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านบนให้อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ห้องน้ำด้านบนเนี่ยค่อนข้างจะ ใหญ่กว่าด้านล่างนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่เหมือนด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยค่ะ ถัดมานะคะ ข้างบนเนี่ยมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ เรามาดูห้อง แรกกันก่อนเลย ห้องนี้จะเป็นห้องด้านหลังนะคะ ก็มีหน้าต่างอยู่ให้ด้านหลังนี้ เปลี่ยนหน้าต่างจากไม้เป็นอลูมิเนียมให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีเหล็กดัดด้านหลังค่ะ ถัดมามาดูห้องที่2กันเลย ห้องที่2นะคะ ก็เขาจะไม่มีหน้าต่างรับกับแสงด้านนอกเนาะ แต่อ้อมมีหน้าต่างตรงนี้ไว้ให้ เพื่อให้ไม่รู้สึกว่าห้องนี้อึดอัดจนเกินไปนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายห้องที่3นะคะ เป็นห้อง master ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็รับแสงกับด้านหน้าได้ค่ะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนี่ย เขาจะรับแสงแค่ตอนเช้าเนาะ ห้องนี้จะไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ยังมีความสว่างขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมใหม่นะคะ อ้อมเปลี่ยนให้นะ ถัดมาเนี่ยเขาก็จะมีระเบียงด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหม อ้อมก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือจะเน้นความสีอ่อนๆ สีครีมๆ มีขนาดไม้ก็ยังเลือกเป็นสีครีมๆนะคะ ถ้าใครดูแล้วสนใจอยากได้บ้านหลังนี้นะคะ ก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านเคซีรามอินทรา3ค่ะ ถนนหทัยราษฎร์ 39 มีเนื้อที่ทั้งหมด 22.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ 1 คัน แล้วก็มีครัวให้ 1 ครัวด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ